เฮ้ทุกคนดูนี่สิพระเจ้าช่วยจอดจอดจอดอืม ducks พี่เป็ด ducks วู้ลอยน้ำได้ไหมเนี่ย ไป elephant เอ้ยหล่น เฮ้นี่มันสุนัข หมาน้อย เจ้าหมา โอ้ย ช้างไปนู่นแล้ว นี่ก็ elephant elephant ช้าง เฮ้ยนี่มีช้างอีกตัวหนึ่งทุกคน นี่ช้างน้อย เอ้ยเอ้ยนี่มีเชือกจับด้วย โอ้ไปตามเพื่อนมาที่นู่นไปไกลแล้วเนี่ย โอ้ถอยหลังมาถอยหลังมา โอ้ยหมาไปนู่นแล้วเอ้ยช้างเออไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ดูนี่สิทุกคนดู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  โอ้ดีไดโนเสาร์ตัวอะไร ไดโนเสาร์อันนี้เขายาวมากเลยทุกคน นี่ เฮ้ยช้างไปนู่นแล้วทุกคน นี่ก็ช้างโอ้นี่ฝูงอีกฝูงหนึ่งนะครับ นี่ โอ้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์คอยาวมากๆเลย เย่ เดี๋ยวเราต้องไปตามเพื่อนกลับมาแล้วแหละ นี่ กลับมาเลย กลับมา อยู่กับเพื่อนเนี่ย โอเคทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับไปเจอกันใหม่วันหน้าครับบ๊ายบาย